ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย มีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน มีพื้นที่ราบตามหุบเขาและแอ่งที่ราบ มีประชากรกว่า สอง ล้านครัวเรือน โดยกว่า เจ็ดแสน ครัวเรือนนั้นประกอบอาชีพทางการเกษตร มีพื้นที่กว่า ห้าสิบ ล้านไร่ เป็นพื้นที่เกษตร สิบจุดห้าหก ล้านไร่ แต่มีเพียง สองจุดหกหก ล้านไร่ที่อยู่ในเขตพื้นที่ชลประทาน ปัจจุบันพื้นที่เกษตรกว่า สอง ล้านไร่ในเขตภาคเหนือตอนบนกำลังเผชิญการแปรปรวนในการตกของฝนและอุณหภูมิในรอบวันจากภาวะโลกร้อน
คือเรื่องสภาพภูมิอากาศนะครับเป็นปัญหาใหญ่ของการทำการเกษตรในตอนนี้เลย คือหนึ่งอย่างเช่น ฝนน้อยอากาศแล้งเนี่ยครับเราก็ต้องรดน้ำบ่อยๆ ต้นพืชเราถึงจะได้ผลผลิตนะครับ บางทีเวลาฝนตกก็ตกเยอะ ตกนานพืชก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงทำสร้างอาหารอะไรได้เนาะพวกโรคแมลงด้วยครับ การจัดการจะยากขึ้น
ที่ต้นมาเป็นแบบนี้ก็คือน่าจะมาจากสภาพอากาศที่มีเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นเกินนะคะไม้ผลของเราตัวนี้ก็เลยมีสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะก็ตายเป็นทั้งต้น
อย่างที่ปี้เคยปลูกหอมแดงอะค่ะ พอจะเก็บเกี่ยวปุ๊บฝนตกหนักมันเลยเก็บบ่ได้อะค่ะทำให้การเกษตรเสียหาย
โครงการสร้างการปรับตัวที่เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศด้วยระบบเกษตรยั่งยืน โดยมูลนิธิรักไทย ร่วมกับมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืน มุ่งสนับสนุนเกษตรกร ภาคประชาสังคม และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พัฒนาระบบเกษตรเพื่อปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศใน สี่ ภูมินิเวศ ได้แก่ ภูมินิเวศเหนือ กลาง ใต้ และตะวันออกเฉียงเหนือ ในเขตภาคเหนือตอนบนมีการศึกษาและพัฒนาระบบเกษตรเพื่อปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในพื้นที่ สาม ภูมิทัศน์ ดังนี้
อ่าด้วยสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนไปอย่างอ่าเวลาช่วงออกดอกนี้ มันก็ต้องการฝนแต่ฝนไม่มี ฝนจะมาอยู่ปลายปี แล้วช่วงนี้มันก็ไม่ได้ต้องการน้ำอะไรเยอะแล้ว พอได้น้ำเยอะเกินผลของอะโวคาโดอะค่ะ มันก็มีแตกบ้างก็มีแมงเยอะอะค่ะ ก็เลยไม่ได้มาตรฐานไม่ได้คุณภาพตามที่ต้องการ ขายไม่ได้ มีหน่วยงานเข้ามาอย่างรักไทยอะค่ะ เข้ามาพูดคุย กลุ่มก็คือเกษตรปรับเปลี่ยนนะคะ
เราจะมีกลุ่มที่ว่ามีแนวคิดหรือว่ามีความต้องการที่ว่าอยากจะทำเกษตรแบบรูปแบบปรับเปลี่ยน ยี่สิบ กว่าคนครับที่ว่าสนใจที่ว่าจะหันมาปลูกพืชเป็นไม้ยืนต้นปลูกพืชแบบผสมผสานอย่างเงี้ยในข้อดีของกลุ่มของเราก็คือมันจะช่วยแบบให้คำแนะนำซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยครับเอาไปเที่ยวดูสวนแต่ละคนแต่ละอย่างคือมีความถนัดในด้านใดแล้วก็คือให้ความรู้เสริมกันไปอย่างเงี้ยครับเดิมทีนี้ก็คือพื้นที่นี้ก็จะเป็นแบบโล้นๆเลยครับก็เลยมาปรับเป็นเป็นระดับตามร่อนตาม พื้นที่ก็เอาเป็นก้าไม้เป็นไม้ผลอะไรมาปลูกนะครับ ในแปลงก็จะเป็นถั่วเงี้ยที่ปลูกถั่วนี่ก็คือส่วนหนึ่งก็คือการใช้สารเคมีก็จะจะน้อย แล้วก็ช่วยบำรุงดินด้วยอย่างเงี้ยครับ
จากที่มีแค่ตัวเดียวมันก็มีรายได้แค่ปีละครั้ง แต่พอมาปลูกให้มันหลากหลายขึ้น มันก็ได้ปีละหลายรอบอยู่นะคะ ปัจจุบันก็มีพืชหลายตัวค่ะ ในแปลงนี้นะคะ ช่วงปลายเดือนพฤษภาค่ะ จะเอาไม้ผลมาลง แล้วก็กรกฎาเอาฟักมาลง แล้วก็สิงหาก็จะเอาถั่วมาลงต่อ
ผลกระทบจากลมจากพายุนะครับเข้ามาพัดข้าวไร่ทำให้เสียหาย ก็เลยไม่ได้ผลผลิตประมาณนั้นนะครับ บอกชาวบ้านว่า คนนี้แหละนะที่มาช่วยเรา ถ้าไม่มีคนนี้ เราอยู่เหมือนเดิม หน่วยงานอื่นเขาไม่สนใจ เขารอแต่งบประมาณอย่างเดียว เขาไม่เสียสละเหมือนเรา ได้ท่อน้ำ ได้บ่อปลา ได้ พันธุ์ปลา ได้อาหารปลา อาหารกบ ก็มีปลูกกาแฟอะโวคาโด เงาะ ทุเรียน สับปะหลัง แล้วก็มะม่วง ส้มโอ มันมีประมาณ ห้าสิบ กว่าชนิดนะครับ การบริหารจัดการเรื่องน้ำนะครับ เรื่องแรกก็สำรวจต้นน้ำก่อน วางแผนวัดก็มาถึงที่จุดทำบ่อปลา ควรจะทำจุดไหน สมมติว่าตรงนี้เหมาะสมต่อทำบ่อแรก นอกนั้นก็สำรวจไปเรื่อยๆ มาทำแบบบ่อ บ่อนี้บ่อโน่นเองนะครับ นับไปเป็นแปดบ่อ
ปกติอะฝนจะหยุดตั้งแต่เดือนตุลากลางๆตุลาแต่ปีนี้ ตุลาเหมือนเหมือนฤดูฝนเลย <laughs> ต้องแย่งกันกับฝนในการเก็บผลผลิตของเกษตรกรค่ะมีการช่วยเกี่ยวกับอุปกรณ์เช่นแท่งน้ำอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บน้ำ เก็บไว้เวลาที่หน้าแล้งเราไม่มีน้ำพอใช้เราก็จะเอาตรงนี้ ลงไปในแปลงที่ทำการเกษตรของเรา ที่รายได้ก็เป็นผักกบแล้วก็ ผลไม้ต่างๆชีวิตที่เราอยู่ในสวนผสมผสานจะดีกว่าเรามีความสุข <laughs>
พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นแปลงลำไยครับคือเรื่องสภาพภูมิอากาศนะครับเป็นปัญหาใหญ่ของการทำการเกษตรในตอนนี้เลยคือหนึ่งอย่างเช่นฝนน้อยอากาศแล้งเนี่ยครับเราก็ต้องรดน้ำบ่อยๆต้นพืชเราถึงจะได้ผลผลิตนะครับบางทีเวลาฝนตกก็ตกเยอะพืชก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงทำสร้างอาหารอะไรได้เนาะพืชก็จะเหี่ยวจะเฉาไป ได้เข้าร่วมโครงการจะมีงบประมาณสนับสนุนเข้ามานะครับผมก็เอางบประมาณที่ได้มาเนี่ยเอามาทำระบบน้ำในแปลงครับเอาไปรดผักอะไรแบบนี้ครับก็จากที่มันปลูกไม่ได้พอเรามีน้ำเนี่ยมันก็กลายเป็นปลูกได้เราก็จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกครับที่มันเป็นลำไยอย่างเดียวเนี่ยคือเราได้เงินครั้งเดียวเนาะแต่เราต้องใช้ทั้งปีแต่พอเราปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชแบบอื่นอย่างเช่นต้นกล้วยอะไรแบบนี้ครับสามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดแล้วก็มะม่วงมะม่วงก็ปีละครั้งเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นการกระจายความเสี่ยงเนาะหมายถึงว่าจากที่เราจะได้ลำไยอย่างเดียวเราก็ได้พืชหลากหลายขึ้นครับส่วนพวกผักก็ระยะเวลาในการดูแลเก็บเกี่ยวมันจะสั้นครับแล้วก็จะมีรายได้เข้ามาตลอดเหมือนกันครับ
สำหรับโครงการนี้นะคะหนึ่งก็คือได้รับการอบรมเพิ่มความรู้นะคะ ต่อจากนั้นก็คือได้รับงบประมาณมาจัดทำซื้ออุปกรณ์ ระบบน้ำพอได้เข้าร่วมโครงการนี้เปิ้นก็มีการแนะนำนะคะ ในการทำระบบน้ำของสวนลำไย ต่อระบบน้ำและมีที่กรองน้ำใส่สปริงเกอร์เพื่อเข้าไปหดในลำไย ก็ส่งผลให้ลูกและก็คุณภาพของลำไยดีขึ้นเจ้า เรามีระบบน้ำแล้วก็เอาน้ำมาใช้กับนาข้าว และตอนนี้ก็ได้ผลผลิตละข้าวออกรวงแล้วค่ะ ระบบน้ำก็นำมาใช้กับหมูค่ะ ตอนนี้คือต่อมาจากนาแล้วก็แบ่งมาใช้เลี้ยงสัตว์ เพราะว่า น้ำมันสะอาดแล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้เยอะ จากที่เราบ่เคยบ่มีระบบน้ำที่ดีค่ะ ก็เลี้ยงวัวในพื้นที่ตัวนะเจ้าเพื่อลดการ ตัดหญ้าใช้สารเคมีในพื้นที่อะเจ้า เอามูลของมันให้กับ ต้นลำไยตัวเจ้า บางครั้งเราทำเองไม่ได้ค่ะ ทางกลุ่มทางเพื่อนร่วมที่ในกลุ่มค่ะ เปิ้นมีความเชี่ยวชาญด้านนี้ ก็เอามาแชร์ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ
ปัจจุบันการพัฒนาระบบเกษตรเพื่อปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศของเกษตรกรแกนนำกว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือนในเขตภาคเหนือตอนบนเกิดผลสำเร็จทั้งด้านผลผลิตและรายได้ นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่เรียนรู้ร่วมกันของเกษตรกรและเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระหว่างเกษตรกร ภาคประชาสังคมและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการทำงานร่วมกันเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศซึ่งความร่วมมือในการคิดค้นและพัฒนาระบบเกษตรยังจำเป็นต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อรับมือกับสภาพภูมิอากาศ ที่ยังคงเปลี่ยนแปลง